มือใหม่วงการมัทจะก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าเราชงมาแบบผิดๆถูกๆ ใครที่หัดชงเองแบบเราก็อาจจะได้ทริคเล็กๆ น้อยๆ จากคลิปนี้นะคะ พาไปร่วมเวิร์กช็อปมัทฉะ moment กับ Jusco ค่ะ Jusco เองเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายเครื่องครัวนะคะ รวมไปถึงแบรนด์แก้วญี่ปุ่นเนียบๆอย่างโตโยซาซากิกลาสด้วย ที่จะเห็นเราใช้ประจำนะคะ นั่นต้องมีทดสอบว่าแก้วเขาไม่แตกได้โดยง่าย กันว่าของพวกนี้มันต้องใช้อ่ะ มันต้องสัมผัส มันถึงจะรู้ความแตกต่าง เวิร์กช็อปเนี้ยเขาก็เลยจัดขึ้น โดยมีคุณจิวเจ้าของ เอ็ม ที ซี เอช ที่หลายคนน่าจะเคยเห็นไอ้เจ้าถ้วยมัทฉะตัวนี้ เขาก็จะมาสร้างประสบการณ์การชงมัทฉะให้เรานะคะ เริ่มต้นกันที่มัทฉะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เล่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของเรื่องชาเรื่องมัทฉะ การผลิตและก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งมือใหม่เนี่ยรู้สึกว่าชอบ ชอบมาก ชอบการปูพื้นความรู้แบบนี้ เหล่านักเรียนเนี่ยพากันยกมือถามคำถามกันอย่างคึกคักเลยนะคะ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่รอคอย ภาคปฏิบัติ อ๋อ มันควรจะจับชาวานแบบนี้เหรอ อ๋อ มันต้องหันปากเทไปฝั่งที่ถนัด วางไว้กึ่งกลางตัวเรา จับมือแบบนี้ แล้วก็จับชาเซนแบบนี้อ๋อ ไม่ยกไหล่ ต้องสะบัดแบบนี้ เราก็ตีมัทฉะเป็นแหละ แต่ก็แบบงูงูปลาปลา มีคนมาแนะนำพร้อมเหตุและผลแบบนี้ก็เข้าทางเด็กเรียนเลยนะคะ หนึ่งสิ่งที่เราทำผิดก็คือตีจบแล้วล้างชาเซนแล้วก็เอามาเสียบตากไว้เลย แต่จริงๆเจ้าสิ่งเนี้ยมันทำหน้าที่จัดทรงซี่แปรงมากกว่า ควรจะหงายไว้ให้แห้งแล้วค่อยเอามาเสียบ โอ้ นี่ก็คิดว่าการจับหงายไว้เนี่ยจะทำให้ขึ้นรามาตลอด ก็ขอบคุณ เอ็ม ที ซี เอช นะคะ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ และก็จำไว้ว่า
ครับตีให้ได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ
เอาล่ะ หลังจากซ้อมตีน้ำเปล่าก็ได้เวลาของจริง เริ่มที่แบบเคลียร์กันก่อน
สามสองหนึ่งไปครับ ตีชาเลย รักษาความเร็วแบบที่เมื่อกี้เรา warm up กันนะครับ
อ่ะ ไปกันต่อ แต่รอบนี้เป็นเมนูนมนะคะ ของโปรดเรา ไม่เหงานะ มีเพื่อนสาวๆ คนดังมาร่วมเป็นนักเรียนด้วย แล้วก็มีขนมจากโรสมาให้ทานคู่ด้วยนะคะ ยังยังไม่จบ มาต่อกันที่เวิร์กช็อปจากโรส ที่จะมาสอนให้เราเนี่ย create เมนูมัทฉะไปอีกขั้น ชอบอันนี้นะที่เขาเอาโครงสร้างของเครื่องดื่มมาอธิบายก่อน แล้วก็ให้เราลอง create กันเอง ปรับสัดส่วนไปมา นี่ก็ชงไปอีกสองแก้วนะ กาแฟส้มต้องหลบไป นี่มัทฉะส้มแล้วก็มัทฉะลาเต้ที่มีสตรอเบอรี่ด้วย เอ้า อร่อยเฉย กรีดเลือดมาตอนนี้น่าจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆฟันเขียวมาก ปิดท้ายด้วยการทานอาหารกลางวันอร่อยๆจากโรสนะคะ ขอบคุณ Jusco ที่ชวนมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ดูแลอย่างดีนะ แล้วก็ยังให้อุปกรณ์มัทฉะมาเพิ่มอีกเซตด้วย ไป กลับบ้านสบายใจละ โอ้ รู้สึกเดินไม่ค่อยตรงเท่าไหร่